ค่ะเราจะเริ่มจากกำหนดเส้นสาบเกยรังดุม เริ่มจากเส้นกลางตัวเสื้อนะคะกำหนดสาบให้มีความกว้างจากเส้นกลางตัวเสื้อ ก็คือสาบเนี่ยจะใหญ่ประมาณ สองเซนติเมตรนะคะ แล้วก็ขีดสาบที่กำหนดไว้ก็คือสองเซนติเมตรนั่นเอง สองเซนติเมตรขนาดนี้นะคะ ก็คือขนาดมาตรฐานที่เราใช้กันทั่วไปนะคะ ในการทำสาบรังดุมนะคะสำหรับ ติดกระดุมแล้วก็เกยสาบนะคะ ค่ะกำหนดแนวเจาะรังดุมโดยการนำเม็ดกระดุมเนี่ยมาวางเรียงให้ได้ระยะความห่างตามต้องการนะคะ ถ้าความยาวเสื้อเยอะอ่า ก็หลายเม็ดหน่อยนะคะ ถ้าความยาวเสื้อสั้นๆ ก็ประมาณ สามสี่ เม็ดก็พอนะคะ ค่ะ แล้วก็ให้วัดระยะห่าง โดยวัดจากกึ่งกลางเม็ดกระดุมระหว่างเม็ดหนึ่งไปยังอีกเม็ดหนึ่งนะคะ กำหนดขนาดการเจาะรังดุม โดยวัดจากความยาวของกระดุมนะคะ บวกความหนาของเม็ดกระดุมนะคะ ค่ะกำหนดตำแหน่งการเจาะโดยเริ่มวัดจากคอเสื้อหรือปกเสื้อจุดบนสุดนะคะ วัดลงมาประมาณเซนครึ่งถึงสองเซนนะคะ จุดเริ่มต้นในการเจาะให้กำหนดจุดในแต่ละเม็ดนะคะ เข้ามาจากจุดที่วัดออกมา ศูนย์จุดสาม เซนเนี่ยให้วัดเข้ามาด้านในเท่ากับความยาวบวกความหนาของเม็ดกระดุมนะคะ ถ้าความยาวบวกความหนาเท่ากับ สองจุดสาม มิลนะคะ จุดนี้ก็วัดเข้าไป สองจุดสาม มิลค่ะ รังดุมเม็ดต่อมาให้วัดกำหนดระยะห่างของกระดุมนะคะ ตาม ขั้นตอนเมื่อ ที่ได้กล่าวไปแล้วนะคะ แล้วก็กำหนดตำแหน่งเม็ดกระดุมต่อมานะคะ เช่นเดียวกันกับเม็ดที่หนึ่งนะคะ ก็คือความกว้างบวก ความหนาของเม็ด กระดุมนั่นเองนะคะ ค่ะ แล้วก็พับสาบเสื้อเข้าด้านในนะคะ โดยพับตามเส้นสาบเกยนะคะ ที่วัดออกมาสองเซนนั่นเองนะคะ แล้วก็กดรอยรังดุมเจาะนะคะ ก็คือ รังดุมเป็นยังไงก็กดรอยออกมาทางด้านสาบเสื้อ แบบนี้นะคะ ทุกรังเลยค่ะ หลังจากที่เรา กำหนดแนวรังดุมเรียบร้อยแล้วนะคะ การกดรอยออกมาด้านหลังก็เพื่อที่ว่าจะเป็นเครื่องหมายในการเจาะด้านหลัง ทางด้านหลังสาบนะคะ เพื่อให้กระดุม สอดเข้าไปติดกระดุมได้นะคะ